ประจำวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ ก็เดือนมีนาแล้วเมื่อไหร่เขาจะมีใจให้เราสักทีเนาะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ สำหรับวันนี้ก็มี สาม คู่ที่ชื่นชอบมาฝากแฟนๆหน้า YouTube กันอีกเช่นเคย ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตัน Head to Head การเจอกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นนิวคาสเซิลชนะ สอง เสมอ สอง เป็นวูฟแฮมตันเนี่ยชนะไปครั้งหนึ่ง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งนิวคาสเซิลชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งวูฟแฮมตันชนะไปถึง สี่ และแพ้เพียงแค่ หนึ่ง เองถือว่าฟอร์มดีมากๆสำหรับวูฟแฮมตัน สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัว ต้องบอกว่านัดล่าสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยเตะ เอฟ เอ คัพกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ต้องยื้อถึงดีกาจุดโทษกว่าจะชนะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้สำหรับนิวคาสเซิลเนี่ยต้องยื้อไปยันจุดโทษ ส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันวันนี้จะไม่มีกองหน้าอย่างวังฮิงชาและมาทิวส์คุนย่าวันนี้เลือกยากครับ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆยังไงวันนี้ก็เลือกไปที่วูฟแฮมตันได้เลยครับ ส่วนคู่ต่อมายังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์แมตช์ที่ สองร้อยสิบเจ็ด แล้วมั้งครับเนี่ย โอ้โห ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็ทีมจากลอนดอนมันเยอะเหลือเกินแหละ มันก็ต้องเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ Head to Head การเจอกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นสเปอร์ชนะไปได้ สี่ ครั้ง เป็นพาเลซเนี่ยชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งสเปอร์ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งพาเลซชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เช่นกัน สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้สเปอร์เนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่ง ช่วงตัวเต็มๆ ต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยวันนี้ผู้เล่นกลับมาพร้อมหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซอนฮึงมินลิชาลิสันรวมไปถึงเจมส์เมสันเนี่ยวันนี้ก็พร้อมลงประจำการ ส่วนทางฝั่งพาเลซวันนี้ก็แทบจะไม่ขาดใครเลย สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้สเปอร์เนี่ยเป็นต่อหนึ่งช่วงตัวใช่ไหมผมมองว่าหนึ่งประตูของสเปอร์เนี่ยมีให้เห็นแน่ๆรอลุ้นประตูที่สองเอาละกันสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ และคู่สุดท้ายก็ยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เจ้าป่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล Head to Head การเจอกันเนี่ยเคยเจอกันทั้งหมด สี่ ครั้ง เป็นทางด้านของฟอเรสต์เนี่ยชนะ หนึ่ง แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลชนะไป สาม ครั้ง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งลิเวอร์พูลชนะ สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงหลังฟอร์มร้อนแรงมากๆ ห้า นัดหลังเนี่ยนัดที่เสมอคือนัดที่ชิงแชมป์คาราบาวครับ แล้วก็ได้ชูถ้วยด้วย ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนี้ผู้เล่นบาดเจ็บเพียบครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซบาสไลเทนอเล็กซานเดอร์อาโน รวมไปถึงหน้าเป้าอย่างดิโก้โชต้าแต่ว่าวันนี้ยังต้องเช็คฟิตโมฮัมเหม็ดซาร่ารวมไปถึงดาวินนูนเยสวันนี้ต้องเช็คฟิต ส่วนทางฝั่ง Nottingham Forest วันนี้อยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นมอร์แกนกิฟไว้ รวมไปถึงไตโวอาโวดินยี่แล้วก็คิดวูดด้วยทางฝั่ง Nottingham Forest สถิติหนึ่งครับที่น่าสนใจของคู่นี้คือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่คือบุกไปที่บ้านของ Nottingham Forest ไม่สามารถชนะออกมาได้ถึงสี่สิบกว่าปีแล้วแน่นอนแหละครับเพราะว่าการเจอกันนัดล่าสุดของคู่นี้ ที่ลิเวอร์พูลไปเยือนคือปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนนัดก่อนหน้าเนี่ยต้องย้อนไปปี เก้าแปด เก้าเก้า นู่นเลยเกือบยี่สิบกว่าปีที่ Nottingham Forest เนี่ยไปจมอยู่ในลีกล่างอยู่แชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูกว่าจะกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกฉะนั้นคู่นี้ต่อให้ มันจะมีสถิติไว้ก็เท่านั้นครับสถิติมีไว้เพื่อทำลายครับลิเวอร์พูลวันนี้บุกไปจะคว้าสามแต้มแต้มได้แน่นอนหนึ่งประตูมีให้เห็นรอลุ้นประตูที่สองสำหรับลิเวอร์พูล คู่วันนี้ชอบไปที่วูฟแฮมตันสเปอร์และก็ลิเวอร์พูลก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้คืนวันเสาร์แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับและเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ